Work, save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it. ออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดเบียร์เครื่องของคำรามบนถนนออกบันทึกความทรงจำจุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดิน กับรถคันเก่าเพื่อนรบที่รู้ใจ พาชมสมบัติที่แหลกลายบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next city. YouTuber, YouTuber, YouTuber.
โอเคเพื่อนๆออกเดินทางต่อมุ่งหน้าสู่มุกดาหารครับ ออกมาได้หน่อยหนึ่งเติมน้ำมัน
ก็เข็มขัดก็รับพอดีรู
ท่อที่จากฝาถังไปหาถังน้ำมัน
แล้วก็หัวท่านก็ก็รับพอดีขอบพอดี แล้วถ้าเข็มขัดมันหลุด
มันมีรู
แล้วยางมันหลุดด้วยอะพี่
แตก แวะร้านเนี่ยข้างๆกันเขาบอกว่า มันต้องยกขึ้นอะไรเงี้ยคือเขาคงไม่อยากทำเพราะเป็นรถโบราณทีนี้ลุงก็เลยมุดดู ก็ขยับเข็มขัดขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วขันก็ได้แล้วหายหยดละ ก็เดี๋ยวเดินทางต่อมุกดาหารเดี๋ยวกลับไปก็ไปเปลี่ยนทีเดียวไม่เป็นไร ก็นี่รถเช้านะครับ มีกันอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่สี่ครอบครัวออกก่อนเก้าโมงก็ล้อไปเรื่อยๆแวะวัดแวะอะไรต่างๆ แล้วก็ช่วงกลางวัน อ่าตอนเที่ยงก็อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเจอกันที่มุกดาหารครับ ไป โรงเรียนบ้านดานคำนะครับ ไปแจกอุปกรณ์ดุริยางค์นะครับกลองให้น้องๆที่โรงเรียนบ้านดานคำครับ แล้วก็ไปทำกิจกรรมมอบเสื้อมอบอาร์มกันอีกที่โน่นนะครับ เจอกันที่โน่นครับ
อ่าขอเสียงปรบมือให้ลุงกุ๊กหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยรถ service service ของแท้
เล็กอินเตอร์เล็กอินเตอร์ วาง นะคะ บ๊ายบายหน่อยเร็ว มาไหว้พญานาคกันนะครับ พี่ได้ผูกไปยังลูก เมื่อกี้ไปไหว้พญานาคมาครับเพื่อนๆเราอยู่กันที่วัดอะไรนะ ภูมิมโนภูมโนลม อยู่บนยอดเขาครับเพื่อนๆอันนี้เราเราออกกันมาก่อนอ่าห้าคัน อ่าเราออกมาห้าคันแต่มามาถึงมีรถบ้านแล้วนี่มีพี่ลี่ พี่พี่ใหญ่มาสมทบอีกคันหนึ่งแล้วก็มีพี่พลนะเจ้าบ้านเจ้าบ้านมาต้อนรับ เดี๋ยววันนี้เราจะออกจากที่นี่แล้วก็นัดกับอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินทางตามมานะไปเจอกันที่โรงเรียนบ้านดัน ดานคำนะเพื่อจะไปบริจาคอุปกรณ์ดุริยางค์นะ ก็เดี๋ยว ออกจากนี่ก็ดิ่งไปเลยห่างกันไม่ไกล เดี๋ยวพาสวัสดีเจ้าของบ้านกันครับพี่พลสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำให้รู้จักพี่พลนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่พล พี่พลมุกดาหาร
<laughs>
<laughs> วันนี้รบกวนหน่อยนะครับ
ครับ ยินดีครับ ยินดี
พาเพื่อนๆในกลุ่มอเมริกังนะครับมาทำบุญโดยการประสานจากพี่กุ๊กอเมริกังนี่ทริปมุกดาหารก็จะเป็นพี่กุ๊กเป็นหัวเรือก่อนหน้านี้แวะมาก็เป็นสารคามจะเป็นพี่เก่งอันนี้ก็ปลดระวางพี่เก่งมาเป็นพี่กุ๊กมาสมทบกับพี่พลอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามเดี๋ยวเราไปกันที่โรงเรียนครับเดี๋ยวกลุ่มที่สองกำลังตามมา
ที่นี่มีอัญชันด้วยค่ะ
อืม
เก็บมาสองอัน
ครับ
ชีวิตลูกแย่ เธอบัดน้องแค่วันนี้ พ่อป่วยช่วงที่อยากจะมีชื่อเสียงให้รู้เขา ทำงานหลายปียังไม่ทนกับความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อปู่ไว้ช่วยดล ให้คนรักคนเมตตาไม่ว่า ลูกรักกับเขา
สีล้อคันงาม สีสวยงามสดใส อยากขับไปไหนก็ไป อากาศแจ่มใสตลอดทางเสียงเพลงดังลั่น หัวใจเบิกบาน อเมริกันเรานี้เพื่อนกันตลอดไป รถอเมริกัน คันนี้คือเพื่อน พาเราไปสังสรรค์กันแต่สิ่งดีๆมีความรักมีความสุขมีกันและกัน ขับรถไปด้วยกันเพราะเราคืออเมริกัน ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ แบ่งปันสิ่งของ จัดกิจกรรมสนุกนุกให้ชุมชน รถคันนี้คือสะพานเชื่อมโยงทุกคน สร้างสวรรค์สิ่งดีๆขึ้นสู่สังคม รถอเมริกัน คันนี้คือเพื่อน พาเราไปสังสรรค์กันแต่สิ่งดีๆมี ความรักมีความสุขมีกันและกัน ขับรถไปด้วยกันเพราะเราคืออเมริกัน รถอเมริกัน คันนี้คือเพื่อน พาเราไปสังสรรค์กันแต่สิ่งดีๆมีความรักมีความสุขมีกันและกัน ขับรถไปด้วยกันเพราะเราคืออเมริกัน
และสวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ พี่เบิ้มนะในนามตัวแทนของกลุ่มอเมริกัน หรืออเมริกันเพื่อนทุกสถาบันนะครับวันนี้ ก็ ขับรถมา ขับรถมาครับขับรถโบราณมา รถคลาสสิก รู้ไหมรถหนึ่งคันเนี่ยอายุประมาณแปดสิบปีนะ แม่อายุเท่าไหร่ครับแม่อายุเท่าไหร่ครับ แม่หนูอายุเท่าไหร่ ตายแล้วแม่จำแม่อายุเท่าไหร่ สามสิบห้า ยายอายุเท่าไหร่ ยายอายุห้าขวบทำไมยายเด็กจังนะ รถโบราณที่หนูเห็นอยู่นะมีอายุประมาณเจ็ดสิบแปดสิบปีทั้งนั้นเลยนะเป็นรถเก่ามากเลยแล้วกลุ่มกลุ่มลุงลุงเนี่ยนะนะพี่ๆนะก็เป็นกลุ่มคนที่ขับรถโบราณนะขับรถคลาสสิก ที่เดินทางทั่วประเทศไทยไปเติมเต็มให้กับสังคมกับโรงเรียนในสถานที่ต่างๆนะ วันนี้ก็มีโอกาสได้ แวะเวียนมาจังหวัดมุกดาหารนะ ก็มี ลุงกุ๊ก ลุงกุ๊กนี่ตบมือให้ลุงกุ๊กก่อนลุงกุ๊ก
อ่าคนนี้ลุงกุ๊ก
ลุงกุ๊กบอกว่าถ้ามามุกดาหารต้องตบมือให้ลุงพลอีกหนึ่งคนอ่า ซึ่งวันนี้ลุงพลก็ ชวน ลุงลุง อาอาป้าป้ามาหาหนูหนูที่นี่นะที่โรงเรียนบ้านดานคำนะ อ่ะวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา กลุ่มเราอเมริกันเพื่อนทุกสถาบันนะครับ อ่าลุงตูนมีอะไรกล่าวหน่อย
อ่าลุงตูน อ่าหัวหน้าห้องอันนี้หัวหน้าห้องอ่าหัวหน้าห้อง
อันนี้ลุงตูนนะครับ ลุงตูนลุงตูนเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มอเมริกันนะ ชื่อว่ากลุ่มอเมริกันคือเป็นกลุ่มที่ขับรถอเมริกัน
อันอันอันนี้อันนี้ลงตูนไม่ใช่ ซาบอนโอฮาน่านะ ต้องมีเดี๋ยวต้องมีตัวเปรี้ยวกำลังหาอยู่กำลังหาอยู่ก็ต้องกล่าวคำขอบคุณพี่พลด้วยนะครับผมที่ดูแลต้อนรับพวกเราอเมริกัน แล้วก็มี กิจกรรมดีๆที่เติมเต็มให้กับ จังหวัดมุกดาหารนะครับผมขอบคุณพี่ๆด้วย
จริงๆจริงๆแล้วก็ต้องสืบเรื่องมาจาก มหาสารคามนะก็ต้องขอบคุณพี่เก่งด้วย
ใช่ครับพี่เก่ง
พ่อบ้านสารคามนะที่พาเราทำกิจกรรม เมื่อคืนเละเทะเลยวันนี้เลยมาสายเลยเนี่ยต้องขอบคุณมากเลยที่เละเลยครับ
เจ็บคออยู่
นะ ก็เป็นอีกหนึ่งสะพานบุญเราแวะบริจาคโรงโรงโรงเย็นกันแล้วก็โรงศพให้ผู้ยากไร้อีกสามสิบโรง แล้วก็ดิ่งมาที่นี่เพื่อจะมาแจกอุปกรณ์ดุริยางค์ซึ่งก่อนหน้านี้เรารวบรวมเงินมาแล้วได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทแต่ละระยะทางที่เดินทางมาเรื่อยๆก็มีพี่ๆน้องๆก็เห็น ก็เลยฝากเงินเพิ่มขึ้นมาอีกเพิ่มขึ้นมาอีก
เติมเต็มเติมเต็ม
เติมขึ้นมาอีกตอนนี้ก็ยอดรวมประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับที่จะมาลงที่นี่นะครับ ก็ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเราตัดแบ่งไปแล้ว สามหมื่น บาทนะครับเพื่อเพื่อซื้ออุปกรณ์ส่วนหนึ่ง แล้วก็มีพวกขนมของเล่นนั้นไม่เกี่ยวกับเงินนะ ก็ก็เท่ากับในตรงนี้จะเหลืออยู่ สองหมื่น หกพันห้าร้อย อ่า ส่วนส่วนส่วนอันนี้เราจะจะยังไงมอบให้กับ
เดี๋ยวพี่พี่เสนอว่า ตอนละหกพันให้คุณครู ทำอาหารเลี้ยงน้องๆช่วงเทศกาลปีใหม่ อันนี้แยกไว้ต่างหากนะ หกพัน
ก็คือก็คือสองหมื่นเข้าโรงเรียน
อ่าหกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อยก็ให้คุณครูทำอาหารกินปีใหม่กัน
อ่าฉลองปีใหม่กัน
อ่า โอเค ก็ทั้งครูทั้งนักเรียน
ใช่ทั้งครูทั้งนักเรียน
หกพันห้าร้อยเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหมื่นขาดอีกสามพันห้าเองเริ่มเติมเลยเริ่มสามพันห้ามา
เบิ้มพี่ก็สามพันห้า
อ่าเร็วเติมให้ครบเร็ว ขาดอีกหน่อยนึงเร็วให้ครบสามหมื่น
เฮ้ยพี่บอลสามพันห้าเลยเหรอเมื่อคืนจิ๊บเด็กตั้งสี่พัน
เอาให้ครบหกหมื่น
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณน้องๆก๊อตวินด้วย ที่เดินทางมาสมทบ ใน โอกาสดีๆของพวกเราอเมริกันนะครับผม
ไม่เกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินนะเนี่ย
ไม่ถ้าเกินก็ให้ครบห้าหมื่นไปเลย พี่สาวไปเอาฮะพี่สาวไปเอาเท่าไหร่นะครับ นายหยามนายหยาม ขอบคุณนายหยามด้วยนะครับผม
นี่เกินห้าหมื่นจะจะเป็นหกหมื่นแล้วเอาให้ครบหกหมื่นนี่เอาให้ครบหกหมื่น
ไม่ไม่ถ้าเหลือก็เก็บไว้ให้เรา อ่ะตอนตอนตอนขอบคุณแล้วมีการจันทบุรีพี่ใหญ่ด้วย สายจันทบุรี พี่โน้ตสายขับช้าด้วยขอบคุณครับ
อ่ะจากจากจากครบหกหมื่นเป็นแสน
อันนี้สามหมื่นอันนี้สามหมื่น
อ่า
อันนี้อีกสี่พันห้า
ขาดสองพันเลย
ขาดอีกแล้วเนี่ย
ขาดพันห้า
เนี่ยจะให้จะให้ครูไว้ทำกับข้าวเด็กไง
ขาดพันห้า
ไอเนี่ยเติม
เฮ้ยพี่กุ๊กโอ้พันห้าเลยเหรอใจเย็นก่อนพี่เพิ่ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้อาจารย์ขึ้นมา ได้ครับ
ไม่ไอ้ไอ้เนี่ย มาโน่โน่โน่ฮาวายหรอกฮาวายหรอก
อ่าขอบคุณฮาวายหลอดครับผม
อ่า
ถึงรถจะพังแต่ก็ดันมาจนสุดมุกดาหารครับ ใจพี่เขาได้อ้าวอเมริกันจันทบุรีเติมอีกแล้วเฮ้ยไหนๆก็ไอ้ครบแสนเลยเว้ย
เอาตังค์มาให้พันขอทอนพันสองด้วย
ใครเลี้ยงเหรอ ใจมึงมันได้ อ่าสรุปยอดเลยเดี๋ยวจะได้มอบให้กับอาจารย์ แล้วก็เด็กๆเดี๋ยวน้องๆจะได้กลับบ้านกัน
โอเคครับ กลับมาที่ทุนอาหารกลางวัน หกพัน เหมือนเดิมแล้วก็ส่วนต่าง สามหมื่น บาทสำหรับทำสนามเปตอง
โอเคเสียงตบมือเป็นกำลังใจครับผม
ก็เท่ากับ ยอด ทำบุญ กับกลุ่มพี่น้องเรานะครับ นะ เพราะว่าโรงเรียนนี้นะครับไปแข่งเปตองได้ได้รางวัลนะได้แชมป์นะแต่ไม่มีลูกเปตองใหม่ๆของตัวเองที่จะไปแข่ง ขนลุกเลยไง นี่เลยต้องจับเลยนี่นี่ โอ
ตอน้นี้มีเป็นของตัวเองแล้วนะครับรู้หรือยัง
มีลูกเปตองเป็นของตัวเองแล้ว
ไม่ต้องไปยืมใครแล้วและถ้า น้องๆไปแข่งชนะฝากแท็กในเพจอเมริกันด้วยนะ ว่าพวกเราเป็นผู้สนับสนุน
ชนะแล้วอ่า
อาจจะไม่แข่งไปตองโลกก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหม
อ่ะก็ วันนี้โรงเรียนบ้าน ดานคำนะครับจากกลุ่มอเมริกัน ยอดสุทธิอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับเป็นการจัดซื้อ อุปกรณ์ดุริยางค์พื้นฐานเพราะลูกเปตอง สามหมื่น บาทแล้วก็อีก สามหมื่น บาทเป็นทุนในการทำสนามนะครับแล้วก็อีก หกพัน บาท ขอฝากคุณครู
ไว้ทำอาหาร
ทำอาหารเลี้ยงกินปีใหม่กันหน่อยทั้งทั้ง
เลี้ยงปีใหม่
ไม่ไม่รู้พอหรือเปล่าแต่ก็ก็หกพันบาท
ถ้าไม่พอฝากยืมพี่พลก่อนนะครับ
นั่งอยู่ข้างๆนะ อ่ะเดี๋ยวยังไงขอ
เรียนเชิญอาจารย์มารับมอบหน่อยครับ
เลยค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ด้วยความยินดียิ่ง จากจาก ก้นบึ้งของหัวใจนะคะจากใจจริงของดิฉันเลยนะคะวันนี้นะคะรู้สึก ขนลุกเลยนะคะแล้วก็ณตอนนี้ดิฉันเองก็ยังรู้สึกแบบตื่นเต้นยังไม่หยุดเลยนะคะดีใจแทนลูกๆนะคะ โรงเรียนบ้านดานคำของเรานะคะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนาะ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะคะแต่ว่าเป็นโรงเรียนเล็กที่สุดในอำเภอเมืองนะคะ แล้วก็ เป็นโรงเรียนที่ลูกๆลูกๆกับนักเรียนนี่นะคะถามว่ายากจนไหม บางท่านก็บางครอบครัวก็ยากจนจริงๆนะคะบางครอบครัวก็มีใจรักในพื้นที่ก็มาเรียนกับเรานะคะ แล้ววันนี้นะคะได้รับความเมตตานะคะจากคณะอเมริกันนะคะ ดำรงตำแหน่งได้หนึ่งปีพอเห็นลูกๆนักเรียนนะคะที่โรงเรียนบ้านด่านคำเนี่ยดิฉันประทับใจมากหนึ่งละค่ะประทับใจในเรื่องทักษะชีวิตนะคะมาถึงโรงเรียนตอนเช้านะคะลูกๆนักเรียนจะกวาดนะคะรับผิดชอบหน้าที่ดีมาก แล้วก็ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะจะสังเกตว่าลูกๆนักเรียนอาจจะมีความเป็นชีวิตชีวานะคะ ชีวิตชีวายังไงเด็กทุกวันนี้นะคะส่วนมากจะติดโทรศัพท์กันแล้วก็จะไม่มีสังคมใช่ไหมคะจะนั่งปัดแต่โทรศัพท์แต่ที่นี่นะคะตอนเช้าก็ยังเล่นกีฬาตอนเที่ยงก็ยังไปเล่นเครื่องเล่นสนามไปเตะฟุตบอลนะคะถ้ามีลูกกีฬาเพิ่มขึ้นยิ่งเล่นค่ะแดดจะว่าแดดหรือว่าฝนหรือว่าพื้นดินเฉอะแฉะยังไงก็ยังเล่นอยู่นะคะยังมีความเป็นใช้ชีวิตแบบเรียกว่าด้วยฟ้าเบื้องบนขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะขอให้ปลอดภัยนะคะและขอให้พบกัลยาณมิตรที่ดีแต่สิ่งที่ดีมาในชีวิตร่ำร่ำรวยๆนะคะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะในวันนี้ดิฉันขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
สีสวยงามสดใส อยากขับไปไหนไป
ผู้ชายค่ะ
อากาศแจ่มใสตลอดทางเสียงเพลงดังลั่น หัวใจเบิกบาน อเมริกันเรานี้เพื่อนกันตลอดไป รถอเมริกัน คันนี้คือเพื่อน พาเราไปสังสรรค์กันแต่สิ่งดีๆมีความรักมีความสุขมีกันและกัน ขับรถไปด้วยกันเพราะเราคืออเมริกัน
อ่าเดี๋ยวจะมีกระเป๋า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้
เฮ้ยเฮียบู
แบ่งปันสิ่งของ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะ
จัดกิจกรรมสนุกนุกให้ชุมชน
อย่าลืม say thank you ด้วยนะคะขอบคุณค่ะด้วย
รถคันนี้คือสะพานเชื่อมโยงทุกคน
อ่ะกระเป๋าก็แจกได้เลยนะครับ
สร้างสวรรค์สิ่งดีๆขึ้นสู่สังคม
แถวเลยแจกเลย ข้างหลังแจกเลย
รถอเมริกั คันนี้คือเพื่อน พาเราไปสังสรรค์กันแต่สิ่งดีๆมีความรักมีความสุขมีกันและกัน ขับรถไปด้วยกันเพราะเราคืออเมริกัน รถอเมริกัน คันนี้คือเพื่อน พาเราไปสังสรรค์กันแต่สิ่งดีๆมีความรักมีความสุขมีกันและกัน ขับรถไปด้วยกันเพราะเราคืออเมริกัน
ขอขอบคุณพี่ๆอเมริกันที่มามอบ มามอบ มามอบอุปกรณ์กีฬารองแล้วก็ กระเป๋าเครื่องดื่มให้เด็กๆนักเรียนทุกคนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนมีอายุที่ยืนยาวแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะลูก
Save money, buy a car, customize it. Save money, buy a car, customize it. ออกเดินทางกับรถคันเก่า เปิดให้เครื่องยนต์คำรามบนถนนออกบันทึกความทรงจำ จุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นดูพระอาทิตย์ตกดินกับรถคันเก่าเรื่องราวที่รู้ใจพาชมสมบัติเพื่อนที่แดนไกลบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next F A ยูทูปเบิ้ม youtubeburm youtubeburm American American ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถ Work save money buy a car customize it Work save money buy a car customize it. American อเมริกาทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถ Work save money buy a car customize it.
เราไปจากนี้ไกลไหม บ๊ายบาย
Once they body buy a car, customize it!
สวรรค์สำราญแล้วเดี๋ยวก็จะมูฟไปร้าน
ใช่พรุ่งนี้ พี่ชายจะไปเที่ยว
อาหารที่กินใกล้ๆกัน
อ่ะ โอเคเพื่อนๆ
ห่างกันร้อยเมตร
วันนี้ก็ จบภารกิจกันที่มุกดาหารนะเมื่อกี้ก็ไป
อ๋ออ่างั้นเดี๋ยวรอนั่นกันเลย
มอบอุปกรณ์ให้กับโรงเรียนอุปกรณ์ดุริยางค์แล้วก็เงินทำ
เออที่จองไว้บอกเขา
สนามเปตองแล้วก็ ตัดเป็นค่า
อาหาร
อาหาร
เลี้ยง
ทุนอาหารกลางวันแต่ว่า
เดี๋ยวกลับไปกินที่ที่พักไง
ปีใหม่ปีใหม่ไง
แต่ว่าให้กินตอนปีใหม่นะ
เดี๋ยวพอกินข้าวที่ร้านนั้นเสร็จแล้วกลับกลับไปกินที่ที่พัก
ก็ วันนี้ก็จบคลิปกันที่
เออเพราะหมูหันเขารอ
สุดโขง
สุดโขงริมโขงฝั่งตรงข้ามเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อยู่นู่น
เป็นประเทศลาวตอนนี้เราก็อยู่กัน
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะข้ามไปลาวนะรู้ยังสวรรณเขต
ที่ ไปอีกแล้วเหรอ
ไปพรุ่งนี้ไปดันให้สุด
อ่าอ่ะก็เดี๋ยวดูบรรยากาศไปนะว่าอะไรยังไง ติดตามคลิปเรียวสั้นๆติดตามในเพจอเมริกังนะครับแล้วก็สมาชิกในกลุ่มอเมริกังต่างๆกิจกรรมดีๆอ่าในช่องทางของลุงตูนนี่ทำทำวิดีโอด้วยแล้วนะอ่าฝากไปดูด้วย สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับเรามาทำบุญทริปสุดแดน
อีสาน
อีสาน
ที่ริมโขงฝั่งมุกดาหาร
ริมโขง เพื่อหาแล้วก็เดี๋ยว อาจจะปลายปีต้นปีเราก็จะมีทริปใหม่ๆอีก่แล้วก็วนไปตามภาคต่างๆของประเทศไทยแล้วก็ต่อไปหัวหน้าบอกเดี๋ยวเราจะ
ใช ใช่ เรื่อง เรื่องของเรื่องคือ
จับ
เราจะจับ จับฉลาก
จับฉลาก
อ่า
อ่าอาจจะไปจังหวัดไหนอะไรเนี่ย
จับฉลากเพื่อ จะไปเยี่ยมเยียนจังหวัดต่างๆแล้วก็เอาของไปเติมเต็มให้กับโรงเรียน
อ่า
ที่ขาดแคลน
ส่วนใหญ่จะหนักไปทางโรงเรียนนะโรงเรียนโรงพยาบาลส่วนใหญ่เราเราจะกลุ่มเราเมกังจะชอบไป
ใช่ใช่ใช่
ทำเกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับคนด้อยโอกาสนะ
ใช่ใช่
อ่ะ สำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณพี่เก่งบาโวนะไม่วันนี้แกยังไม่ได้เดินทางมาก็เป็นเจ้าภาพที่สารคามนะครับแล้วก็ ทางมุกดาหารก็เป็นพี่กุ๊กช่วยดูแล
พี่กุ๊ก อ่า
อ่าก็เป็นอีกหนึ่งหัวเรือ
ลุงกุ๊กลุงกุ๊ก ลุงกุ๊กกุ๊กกู้อ่ะลุงกุ๊กกุ๊กกุ๊กกู้อ่ะ
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตาม ยูทูปเบอร์ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีบรรยากาศต่อจากนี้ไปให้ดูเรื่อยๆก็กินดื่มกันตามฉบับอเมริกันนะเดี๋ยวคืนนี้พี่ตูน
พวกโชว์อีก
อ้วกโจเมื่อคืนเมื่อคืนได้ข่าวว่าเป็นตุ๊กตาล้มลุกอยู่
เจ็บคอ เจ็บคอมากเลย
วงเยลแบนนะเดี๋ยววันนี้มอบเสื้อนักเดินทางให้กับสมาชิกอีกหลายๆคนนะแล้วก็บางคนก็ได้เสื้อลูกฟูกพร้อมกับอาร์ม่นะ
อ่า ใช ใช่
ฝากดูบรรยากาศด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
เจอกันครับ
<laughs>